เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีกับบรรยากาศในช่วงยามค่ำคืนในวันนี้นะครับ11 ตุลาคม 2566 ก็ถ้านับถอยหลังเข้าไปนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่หลายท่านก็ใจจดใจจ่อนะครับที่จะรอวันที่จะไปให้กำลังใจนะฮะลุ้น ก็ให้กำลังใจนะครับหลังจากที่เราได้ติดตามเรื่องราวนะมา3 ปีกว่าๆนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับทางป้าแตนก็ได้ออกมาพูดนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะหลังจากเกิดเหตุการณ์สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็เป็นที่มาของการ เข้ามาสงสัยลุงนะซึ่งป้าแตนก็ได้บอกนะฮะว่าเรื่องราวของการเคลียร์นะฮะหลังจากมีไลฟ์สดนะประเด็นไลฟ์สดนะใน ช่องหนึ่งนะที่มีการพูดถึงการเคลียร์นะครับบอกว่าเรื่องราวต่างๆนะ ไม่มีการเข้ามาพูดมาคุยมาเคลียร์นะซึ่งป้าแตนนะฮะก็ย้ำตรงนี้ว่านะครับเหตุการณ์ ในครั้งนั้นนะจำไม่ได้หรือแกล้งลืมนะตัวนี้นะครับตั้งแต่ในช่วงนั้นมานะ แต่ท้ายสุดแล้วนะ ไม่มีการเคลียร์นะซึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือการที่เลือกนะฮะเขาเลือกที่จะมีการออกสื่อนะฮะเลือกที่จะไปออกสื่อไม่ยอมมาเคลียร์ให้ชัดเจนนะซึ่งป้าแตนก็ได้ทวน ความทรงจำที่เกิดขึ้นนะครับก็อยาก ตอนนั้นเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะฮะที่มีหลังจากที่มีเหตุการณ์นะ เสร็จมีเหตุการณ์แล้วเนี่ย คือทั้งสองฝ่ายนะก็อยากมาคุยกันมาเคลียร์กันนะที่ บ้านของพ่อแม่นะแต่ก็ มีอีกฝั่งหนึ่งนะต้องบอกว่าไม่ยอมมานะครับพยายามที่จะ ให้มองว่าพี่เขยเนี่ย เป็นคนผิดนะซึ่งในกรณีนี้นะครับก็มีการเข้าไปออกใน การพูดในสื่อนะฮะการออกสื่อซึ่ง ในช่วงของการไลฟ์สดนะครับซึ่งก็จะเป็นประเด็นที่ล่าสุดก่อนที่จะมีการมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับป้าแตนก็ได้ไปฟังแล้วก็ประเด็น นี้นะครับก็มีการพูดที่บิดเบือนนะซึ่งก็ต้องบอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ย นะซึ่งป้าเองก็บอกว่าโหเป็นคลิปที่มีการพูดนะเหมือนลักษณะของการ เหยียบย่ำคนอื่นนะ ก็เหมือนลักษณะของการเอาดีใส่ตัวนะเป็นคลิปที่ป้าบอกว่า ก็อยากจะพูดนะพูดในเรื่องของ ความทรงจำนะทวนความทรงจำให้ดูหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย ยังจำได้หรือเปล่าหรือว่าแกล้งลืมนะครับก็อยากให้มีการไป พูดไปคุยนะฮะที่บ้านพ่อแม่เพื่อที่จะมีการ นะอย่างน้อยพ่อแม่ก็เป็นกลางนะครับในการที่จะ พูดคุยนะในจุดตรงนั้นนะครับแต่ท้ายสุดนะฮะ ก็เมื่อไม่ยอมมานะครับแล้วก็มีการเลือกที่จะไปออกสื่อดังกล่าวนะครับซึ่งเรื่องนี้หลายท่านก็ติดตามมาตั้งแต่ในช่วงของการ ดูในช่วงของสื่อใหญ่ที่ลงพื้นที่เข้ามานะมีการสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งด้วยนะครับพี่น้อง FC ที่เข้าไปเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นนะหลังจากที่ทางป้าแตนก็ได้พูดนะครับก็บอกว่าเรื่องราวในคดีนี้เนี่ยคดีความที่มีการต่อสู้เนี่ย ก็มีการเสียเงินเสียทองเนี่ยเสียเวลาเหนื่อยยากทุกทรมานนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง4คนพ่อแม่ลูกนะ ซึ่งที่ผ่านมานะเกือบจะ4ปีเนี่ย ครอบครัวของป้าเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่และก็น้องๆป้าเนี่ยทำอะไร ก็เหมือนลักษณะพูดแบบ ยังไงเลยเนี่ยพูดให้ ร้ายป้านะกับครอบครัวเนี่ยมันดูลักษณะ4ปีที่ผ่านมาก็มองชัดเจนนะ จนถึงทุกวันนี้นะครับมีแต่การที่จะพูดให้ร้ายแล้วก็ ว่านะลุงป้าตลอดนะครับซึ่งเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้ ให้อภัยลุงป้า วันนี้นะครับทุกอย่างใกล้จะจบแล้วก็จบแบบ ที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะที่จะให้เป็น ก็เหมือนลักษณะว่ากำลังจะจบแบบ ไปในทางที่ดีกับลุงป้านะเขาก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่า สายตานะครับอยู่เห็นอยู่นะเห็นอยู่ว่า เห็นอยู่แก่ใจนะว่าลุงป้าเนี่ย ก็ดีกว่าทุกอย่างนะซึ่งวันนี้ถ้านับถอยหลังแล้วเนี่ย พี่น้องนะครับท่านนี้ก็บอกว่าใกล้ จะถึงวันที่31นะแต่มีการออกมาพูด ว่า ลุงป้านะ ซึ่งมีการมาพูดว่าลุงป้าเองเนี่ยไม่ยอมเข้าไปหาไม่ยอมไปพูดอธิบาย ให้เข้าใจ ทำให้เห็นถึง ต้องบอกว่าเห็นถึงอะไรของเขาจริงๆนะจุดๆจริงๆนะพี่น้อง FC ท่านนี้บอกนะฮะ ก็ลักษณะของเหมือนว่าขี้อิจฉาหรือเปล่าชอบ ดูถูกหยามคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย นี่คือ ซึ่งลุงป้าเองเนี่ย ก็เป็นคนใจดีมีน้ำใจมาตลอดนะก็จะมองแบบนี้เป็นยังไงนะถึงแม้ว่าอาจจะเป็น อยู่ในสายเลือดเดียวกันนะแต่คนแบบนี้เนี่ยทำอะไรให้กับ ลุงป้าเนี่ย ก็ถึงแม้ว่าลุงป้าเองเนี่ยจะยกโทษให้ไม่เอาเรื่อง สุดท้ายก็อาจจะมาก็แฝงกัดอยู่ดีนะมา ทำร้ายทำลายครอบครัว ลุงป้าได้อีกนะถ้ามีโอกาสก็ ท่านนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็ควรที่จะ ตัดออกจากชีวิตลุงป้าให้เด็ดขาดก็ให้คิดเสียว่าเราเนี่ยได้ตัดเนื้อร้ายตัดเนื้อที่ไม่ดีออกไปเนี่ยออกจากร่างกายเราคล้ายๆที่ พี่น้องท่านนี้เปรียบเทียบกับมะเร็งนะ คือก็ขอให้ ป้าเนี่ยเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดกับ ญาติที่ไม่มีความดีให้เลยแม้แต่นิดเดียวนะก็ ป้าเนี่ยก็ภูมิใจเถอะนะว่าป้ามีอะไร ดีกว่าเขาเยอะไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวลูกสามี และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะของป้าก็มีมากมายนะมีพี่น้อง FC ที่อยู่เคียงข้างนะซึ่ง ก็จากความรู้สึกที่ผ่านมานะครับก็เพราะรักและก็สงสารนะสงสาร ป้าที่สุดนะฟังคำพูดของป้าแล้วก็เชื่อว่าป้าเนี่ย ยังพูดไม่หมดนะ ก็ถือว่าหวังว่าหลัง31ตุลาคมเนี่ย ก็ป้าเนี่ยจะมีการเปิดมากกว่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นวจีกรรมของเขานะก็อาจจะย้อนคืนไปตัวเขานะเราตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น เราก็ยังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของลุงของป้าเสมอแล้วก็ตลอดไปและคำพูดของ เขาเหล่านั้นเนี่ย ก็ไม่เคยอยู่กับร่องกับรอยนะเชื่อเถอะว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ย จะเข้าไปทำร้ายเขาแน่นอนนะ ก็ความจริงทุกอย่างออกมาให้ สังคมได้รับรู้นะ ซึ่ง ก็เรื่องราวเหล่านี้นะ ถ้าจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้นะครับ ตอนนั้นก็ มีรายการหนึ่งนะครับก็มีการถามแม่นะว่าพร้อมจะเคลียร์กับลุงไหมนะแต่เขาก็ บอกว่าไม่พร้อมนะว่าถ้าลุงมาเนี่ยเขาก็จะหนี แล้วก็บอกว่าลุงเนี่ยเป็นคนใจร้อน อันนี้มีการออกสื่อที่บ้านเขาเลยนะรายการดังที่ ก็รายการดังกล่าวนี้ก็ช่วยเคลียร์นะแต่เขาไม่ยอมมาเคลียร์นะจะมาพูดอะไรตอนนี้ ก็คิดว่าคนที่ติดตามข่าวเนี่ย ก็คิดว่าเขาลืมเรื่องราว หรือเปล่านะแต่พี่น้อง FC เนี่ยที่ได้ติดตามข่าวเนี่ย ก็ติดทุกช่วงทุกเหตุการณ์แล้วก็จำคำพูดนะต่างๆนะเป็นไฮไลท์จุดสำคัญนะพี่น้อง FC หลายคนก็จำได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกบันทึกไว้ ในสื่อนะอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะ ไปย้อนฟังได้นะ แล้วก็มีการที่จะมาพูดให้ลุงป้าดูแย่นะแต่ก็ ไม่มองย้อนไปดูที่การกระทำที่ผ่านมานะ ก็ต้องบอกว่ารายการช่องหนึ่งที่ลงมาเนี่ย ถามลุงเรื่องนี้ ลุงก็ตอบนะว่าอยากให้มาเคลียร์กันนะ แต่พอนางกลับจาก ตอนนั้นกลับจากกรุงเทพนะพิธีกรถามนางก็บ่ายเบี่ยงนะบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะเคลียร์นะก็มีการ บิดเรื่องเอาดีเข้าตัวโยนความ ชั่วให้กับคนอื่นนะคนแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะเรียกอะไรนะ เนี่ยก็ท่านนี้ก็บอกว่าจัดเลยป้านะตอบโต้บ้างนะเพราะว่า เหมือนจะลักษณะของการปากกล้าขาสั่นหรือเปล่านะ เรื่องราวเนี่ยเราก็ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยยอมมาเยอะแล้ว เรานี่เอาศักดิ์ศรีของตัวเองคืนมาเพราะว่าเราโดนเหยียบย่ำมา3 ปีกว่าเนี่ยก็ให้กำลังใจลุงป้านะก็ถือว่า เพราะว่าติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับของลุงป้ามาตั้งแต่วันที่น้องหายจนถึงปัจจุบันนะจนเป็น FC ในที่สุดก็จะ รอดูถ้าจบคดีนี้นะครับจะเป็นอย่างไร เนี่ยจะดีกันหรือเปล่าจะดีกันไหมเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันเลวร้ายได้ขนาดนี้เนี่ยยิ่งฟังป้าพูดแล้วก็ยิ่งทำให้มั่นใจว่าเนี่ย นางเนี่ยสร้างเรื่องเก่งมากเนี่ยเชื่อที่ป้าพูดนะเพราะว่าป้าอธิบายได้สมเหตุสมผลนะน้องเขาเป็นอย่างไร รู้สึกว่าจะร้ายยังไม่น่าให้อภัยเลยนะ ก็มีอะไรที่ยังไม่พูดก็อยากให้ป้าได้พูดออกมา ถึงแม้ว่าจะ ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใดนะอย่างน้อยก็ได้ สกัดกั้นนะ ก็คืออย่าปล่อยให้เขาว่าอย่างเดียวนะครับ คนอย่างเขาทำได้ทุกอย่างให้คนอื่นได้เสียหายให้ตัวเขาเนี่ยก็พูดดีนะ คือไม่เข้าข้อกฎหมายป้าก็สามารถที่จะ พูดให้หมดนะก็เชื่อว่าป้าพูดเนี่ย 100% อย่างจำได้นะวันที่ป้ากอดเสา ร้องไห้ดูสื่อนะเอาจริงนะมันเกิดจากสื่อแหละที่ไปยุยงให้ทางนั้นพูดนะเพื่อที่จะ เอาเรตติ้งสื่อนะแล้วก็ทางนั้นก็มีการไปเชื่อเขานะโดยที่ไม่มองถึงความเป็นจริงนะ ซึ่งก็ถือว่า นิสัยก็เป็นอย่างไรนะ ตัวนี้ก็ ท้ายสุดนะก็เหตุการณ์นะป้าวันนั้นเนี่ย ตอนนั้นก็ได้ข่าวนะ ก็อยากให้ออกมาพูดให้หมดนะ อย่าเก็บไว้เพราะว่ามันเจ็บปวดนะแบบนี้นะ ก็คือ ตอนนั้นได้ข่าวว่าเครียดเนี่ยลงกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาลนะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยไม่ใช่หรือนะ เราทั้งสองก็มีหน้าที่ในการพิสูจน์ตัวเอง มันก็เท่านั้นเองนะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของจำเลยนะการที่จำเลยเนี่ย มีการทำตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่ตลอดเวลาเห็นบ้างหรือเปล่านะ แต่เขาเองเนี่ยก็ยังออกมาเซาะแซะ เอาทุกเรื่องไม่เลิกนะมันก็ถือว่า เป็นอะไรที่เกินคนปกติแล้วก็เกินที่ ควรที่จะกระทำนะพูดถึงถ้ากระทำเกินควรที่จะกระทำนะ อาจจะไม่ต้องถือว่าไม่ต้องนับนะถือว่าเป็นญาตินะเพราะว่า ฟังไปเนี่ยเพราะว่ายิ่งแย่เพิ่มไปอีก นี่คือเรื่องราวของพี่น้อง FC นะที่ บางท่านบางคนเนี่ยก็ฟังไปแล้วมีความรู้สึกนะก็อยากที่จะได้ระบายบ้างนะครับเพราะว่าเข้าใจนะเข้าใจหลายๆท่านเนี่ยที่ติดตามเรื่องราวมาเนี่ย3 ปีกว่าๆนี่ก็ได้เห็นเรื่องราวทุกซอกทุกมุมนะก็อยากที่จะ พูดอยากที่จะคุยนะหลังจากที่ป้าแตนได้โต้ประเด็นในเรื่องของการเคลียร์นะครับพอสุดท้ายนะครับเขาก็จะเลือกที่ไปออกสื่อเนี่ยเรื่องราวนี้เองนะครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวป้าแตนที่ได้พูดโต้ประเด็นในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะ TP นะของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะครับ
คือนะคะได้ยิน เขาบอกว่านะคะถ้าหากว่า บริสุทธิ์ใจถ้าหากว่า อะไรที่มันข้องใจอะไรเนี่ยควรจะมาคุยกันนะคะ ตั้งแต่วันที่เขาบอกว่าสงสัยลุงนี่นะคะเขาสงสัยลุงออกสื่อ พอได้ยินประโยคนี้ปั๊บนะคะ ควรจะต้องรีบมาเคลียร์ ควรจะต้องรีบมา พูดคุย กับเขา เขาบอกว่าอย่างนั้นแต่ทำไมนิ่งเฉยไม่มา เพราะอะไร อยากจะบอกว่านะคะอยากจะบอกว่า สิ่งที่เขาพูดเมื่อคืนนี้บอกว่า ได้ยินปั๊บว่าสงสัยทำไมไม่มาชี้แจงนะคะทุกคน อยากจะทวนความทรงจำสักนิดนึงถ้ายังจำได้หรือว่าแกล้งจำไม่ได้หรือแกล้งลืมนะคะ ข่าวที่ออกวันนั้นเนี่ยออกตอนเย็นนะออกตอนเย็นนะคะทำกับข้าวอยู่บ้านป้าถอนนะคะป้าทำกับข้าวบ้านป้าถอน ตอนเช้านะตอนเช้า นะคะตอนเช้า ป้าคุยกับ พ่อกับแม่แล้วก็กับอดีตน้องชายนะคะทุกคนอยู่ใต้ถุนบ้านนะ ตอนเช้านะ ก็คุยกันเรื่องนี้ คุยกันเรื่องที่เขาไปหาเจ้าหน้าที่ นะ3-4 พี่น้องนะ ไปหาเจ้าหน้าที่วันนั้นนะคะเขาก็คุยกัน ไอ้น้องนี่ก็คุยให้พ่อให้แม่ฟังมาป้าก็นั่งฟังไปด้วยนะคะ แล้วมันก็บอกอยู่คำนึงว่าแนวโน้มนะ มันจะมาทางพี่เขย คือป้าฟังทั้งหมดทั้งมวลแล้วป้าก็จับใจความ แล้วก็ มันก็บอกว่ามันแนวทางแนวโน้มเนี่ยมาทางพี่เขย ป้าก็ลุกขึ้นเลย ป้าก็เลยบอกว่า พูดอย่างเงี้ยเนี่ย แสดงว่าจะสงสัยพ่อโอมใช่ไหม ป้าบอกเลย จะสงสัยพี่เขยใช่ไหม ถ้าจะสงสัยพี่เขย ป้าบอกเลยวันนั้นตอนเช้ายังไม่ออกสื่ออะไรเลย ป้าบอกเลยว่า ให้ตัดป้าเนี่ยออกจากความเป็นลูกความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นสายเลือดทุกอย่างหมดเลย ถ้าคิดว่า สงสัยพี่เขยตัวเอง พ่อกับแม่ป้าก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งคิดอะไรไปกันเยอะ ให้เรียกพี่น้องเนี่ยมาคุยกันดีกว่า ให้มันชัดเจน ตอนนั้นยังไม่ออกสื่อนะอันนั้นเป็นตอนเช้าอยู่ พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปตามเอง พ่อเป็นพ่อ เขาจะต้อง ลงมา พ่อป้าก็รอโอเคงั้นพ่อไปตามเดี๋ยวจะรอคุยกันตรงนี้ ให้มันชัดเจน ก็ให้พ่อเนี่ยขึ้นไปตามที่บ้าน รอสักพักหนึ่งไม่นานเพราะว่ามันไม่ได้ไกลกัน พ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาแล้วก็บอกว่า เขาไม่ลงมาเขาไม่คุย เขาไม่ลงมาเขาไม่คุย ป้าก็บอกอ้าว ไม่คุยก็ไม่คุยเพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรมากมาย ไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุย พอตกเย็นมา คำที่คุยกับพ่อกับแม่ตอนเช้าตกเย็นมานางออกช่องทีวีบอกว่าสงสัยลุง ในใจคิดว่าตอนคุยตอนเช้าเนี่ยคงจะไม่คิดว่าเขาจะออกสื่อ ทั้งที่ยังไม่ได้คุยกัน ทั้งที่ยังไม่ได้มาเคลียร์กัน ทั้งที่ให้พ่อไปตามแล้วให้มาเคลียร์ให้มาคุย ก่อนที่จะคิดอะไรไปไกลถึงไหน แต่ว่าไม่ทันนางกลางคืนมานางออกสื่อแล้ว ก็จะให้คุยอะไรอีกในเมื่อเรียกคุยในเมื่อเรียกให้มาคุยบ้านพ่อบ้านแม่ ไม่มาแต่อยากให้ไปคุยอยู่บ้านตัวเองลูกกับลูกคุยกันถ้าทะเลาะกัน ใครอยู่ตรงกลางใครจะเป็นคนเคลียร์ไม่มีคนกลางมันก็ต้องมาคุยที่บ้านพ่อบ้านแม่แต่ เลือกที่จะไม่มา นางเลือกที่จะไม่มา นางเลือกที่จะออกสื่อแล้วเมื่อคืนนี้มาไลฟ์หาพระแสงอะไร ว่าไม่ยอมมาเคลียร์ไม่ยอมมาอะไรให้มันชัดเจน คือเอาหน้าด้าน คือพูดได้หน้าไม่อาย ทวนความทรงจำนะไม่เชื่อก็ลองไปถามพ่อถามแม่ดู วันนั้นน่ะ ป้านี่รอเคลียร์อยู่บ้านพ่อบ้านแม่ตั้งนาน แต่ไม่สุดท้ายแล้วพ่อบอกเขาไม่ยอมลงมา ถ้าพ่อแม่พูดแล้วอ่ะยังไม่ฟังแล้วใครจะฟังอีก ให้ตามเรามาคุยมาเคลียร์กันเรื่องเนี้ยก็ไม่ยอมลงมา อันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนนี่คือครั้งแรกในคลิปนี้ที่พูด ยังมีอีกหลายเรื่อง ทำเป็นข้องใจทำเป็นสงสัย ในปัญหาที่มันขี้ประติ๋วมากๆที่จะเอามาเป็นประเด็น ให้ รู้สึกว่า พี่เขยตัวเองเนี่ยเป็นคนผิด การที่ไปพูดออกสื่อ มันทำให้ เกิดความเสียหายขึ้นแล้ว เกิดความบอบช้ำขึ้นแล้ว การที่พูดเมื่อคืนนี้น่ะมันไม่ประโยชน์หรอก เพราะในเมื่อเรียกให้มาคุยต่อหน้าพ่อหน้าแม่ไม่ยอมลงมา และมาพูดเอาหน้าล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยเพื่ออะไร ยังมีอีกเยอะแยะ ยังมีอีกเยอะที่จะตอบให้ฟัง สำหรับ ปัญหาที่ข้องใจถึงแม้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว แต่ในเมื่ออยากจะเปิด สมอง เปิดความทรงจำ เดี๋ยวก็จะย้ำให้ดู แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คลิปเมื่อคืนนี้น่ะยังดูถูกเหยียบย่ำคนอื่น โดยที่ไม่รู้สำนึกเลยแม้แต่นิดเดียว สันดานดิบของตัวเองก็คือการชอบเหยียบย่ำซ้ำเติมคนอื่นชอบดูถูกคนอื่น นั่นแหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาพูดเรื่องข้าวกัน อยากรู้เรื่องข้าวใช่ไหม คลิปหน้าค่อยว่ากันคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ ทวนความจำให้ กินโกโก้เข้าไปชงเช้าชงเย็นเลย เผื่อความจำมันจะได้ฟื้นมา ทีละนิดทีละนิด อย่าไปพูดอวด FC ตัวเอง มันน่าอายถ้าจิตใต้สำนึกไม่มี ก็ว่ากันไป สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันเรื่องข้าว
เสน สินรินทร์สเตชัน